ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรฐานวิชาชีพครู เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ
ทุกคำบ่นว่า
และคุณภาพที่พึงประสงค์
คือความปรารถนาด
ที่ต้องการให้เกิดีขึ้นในการประกอบวิชาชีพครู
ใช้ความเมตตาปราณี
โดยผู้ประกอบวิชาชีพ
คอยชี้หนทางเดินให้
จะต้องนำมาตรฐานวิชาชีพเป็นหลักเกณฑ์ในการประกอบวิชาชีพ
ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพหมายความว่า
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวัง
ข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ ทว่า
หรือการจัดการศึกษา
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ซึ่งผู้ต้องการประกอบวิชาชีพทางการศึกีษาต้องมีเพียงพอที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพได้
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
มาตรฐานการปฏิบัติงานหมายความว่า
ทุกคนคือศิษย์
ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ
ตลอดชีวิตของครู
หรือการแสดงพฤติกรรมการปฏิบัติงาน
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
และการพัฒนางาน ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา
ไม่ต้องให้ครูก็ได
ต้องปฏิบัติตาม
้
เพื่อให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการเรียนรู้
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
หรือการจัดการศึกษา
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
รวมทั้งต้องฝึกฝนให้มีทักษะ หรือความชำนาญสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู
มาตรฐานการปฏิบัติตน หมายความว่า จรรยาบรรณของวิชาชีพที่กำหนดขึ้นเป็นแบบแผนในการประพฤติตน ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตาม เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง และฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาแก่ผู้รับบริการและสังคม อันจะนำมาซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ